อายุที่แท้จริงเบลล่าหลังยังอยากทำงานสร้างอนาคต หลังจากที่คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์รูปเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของลูกชายลงในอินสตาแกรมจนเป็นที่ฮือฮาไม่น้อย ด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาออกมาเปิดใจยอมรับว่ากำลังจะแต่งงานกับแฟนสาววิกกี้ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดวันนี้ สาม ก ค ในอินสตาแกรมของเวียร์เจ้าตัวได้โพสต์ภาพกำลังสวมแหวนให้กับวิกกี้พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้อย่างหวานซึ้งว่าเคยทำแต่ในหนังในละครในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับขอบคุณทุกคำอวยพรทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคนขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะครับอ้าว ล่าสุดเบลล่าได้เคลื่อนไหวครั้งแรกหลังเวียโพสต์ภาพสวมแหวนมั่นวิกกี้ซึ่งโพสต์นี้รู้เลยเธอมีแต่ความรู้สึกและความปรารถนาดีๆให้จริงๆโดยเป็นภาพเบลล่าควงครอบครัวและเพื่อนไปทำบุญพร้อมกับระบุข้อความว่าธรรมะจัดสรรให้ได้มาเจอกันนำบุญมาฝากนะคะ โพสต์ดังกล่าว ปัจจุบันเบลล่าอายุ สามสิบสอง ปียังอยากทำงานสร้างอนาคตแต่หากวันไหนที่พร้อมจะมีครอบครัวเราคงได้เห็นกันจ้า ขอบคุณเบลแคมเพน เรียบเรียง siamnews